มาดูตัวอย่างวงจรไฟฟ้ากระแสตรงที่ประกอบไปด้วยไดโอด เขาให้หาแรงดันที่ตกค่อม ดี หนึ่ง แรงดันที่ตกค่อม ดี สอง แรงดันที่ตกค่อม อาร์ หนึ่ง แรงดันที่ตกค่อม อาร์ สอง ให้หา ไอ ที หา ไอ หนึ่ง หา ไอ สอง มาดูวิธีทำ สังเกตขั้วแรงจ่ายแรงดัน ข้างบน มันสั้นใช่ไหมแสดงว่าเป็นขั้วลบ ข้างล่างเป็นขั้วบวก เพราะว่ามันทำไมกว่า มันยาวกว่า อันนี้เป็นลักษณะของซีเนอร์ไดโอด ไดโอดมันจะมี bias ตรงกับ bias กลับ เดี๋ยววาดให้ดูนะ ถ้าเข้าเป็นบวก ถ้าบวกเข้าฝั่งนี้ หรือว่าลบเข้าฝั่งนี้ก็แล้วแต่ ดูหน้าตามันนะ ดูหน้าตามันนะ ดูขีดตรงนี้นะ ถ้าบวกเข้าฝั่งนี้ หรือลบเข้าฝั่งนี้ก็แล้วแต่ มันคือ bias ตรง bias ตรง จะมีกระแสไหลผ่าน จะมีแรงดันตกค่อมที่ตัวไดโอด ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์ ทำไมเป็น ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์ เพราะว่ามันเป็นซีเนอร์ไดโอด อันนี้คือ bias ตรง ถ้าพี่สลับขั้ว ถ้าขั้วลบเข้าฝั่งนี้ หรือขั้วบวกเข้าฝั่งนี้ มันจะเป็น bias กลับ ถ้า bias กลับเนี่ย ลักษณะวงจรมันจะเปิด มันจะไม่มีกระแสไหลผ่านอ่ะแต่ถ้าแบบนี้จะมีกระแสไหลผ่านอ่าขั้นแรก เมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วใช่ไหมให้เรามาวาดวงจรสมมูล ขอวาดรูปแป๊บหนึ่ง ขั้วลบ ขั้วบวก สังเกตนะ แรงดันขั้วลบออกจากตรงนี้ เข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้ สังเกตขั้วลบมาเจอตรงนี้ ขั้วลบมาเจอตรงนี้ เหมือนรูปนี้ แสดงว่าเป็นไบอัสตรง มีแรงดันตกคร่อม ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยกระแสไหลผ่านได้ แล้วก็ดูขั้วนะ ขั้วลบเข้ามา แสดงว่ามันจะเป็นขั้วลบ อ่า มันจะสั้นใช่ไหม ทำไมข้างบนเป็นขั้วลบ ข้างล่างเป็นขั้วบวก เหตุผล เพราะว่า ขั้วลบเนี่ยวิ่งเข้ามาใช่ไหม ขั้วลบมันก็ต้องเป็น เป็นขั้วลบเหมือนกัน แล้วก็มาเจอความต้านทาน อาร์ หนึ่ง สองกิโลโอห์ม แล้วสังเกตนะ ขั้วลบ ขั้วลบวิ่งเข้ามานี่ เป็นลักษณะของรูปนี้ เนี่ย ขั้วลบเนี่ยวิ่งเข้ามานี่ แสดงว่ามันจะกลายเป็นไบอัสกลับ อ่า อันนี้ไบอัสตรง อันนี้ไบอัสกลับ ก็คือวงจรจะเปิด ตรงนี้วงจรเปิด อาร์ สอง สามกิโลโอห์ม กระแสจะไม่ไหลผ่านตรงนี้ แสดงว่ารู้เลยว่า ไอ สอง ตรงเนี้ย ไอ สอง นะ ไอ สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์ แอมป์ อ่า ไอ สอง ได้ ศูนย์ แอมป์ กระแส ไอ ที กับ ไอ หนึ่ง จะมีค่าทำไมกัน เท่ากัน กระแสจะวิ่งมาแค่ทางนี้ ไม่วิ่งมาทางนี้ กระแส ไอ หนึ่ง จะเท่ากับกระแส ไอ ที แรงดันที่ ตกค่อม ตรงนี้ ก็จะเท่ากับแรงดันที่ตกค่อมตรงนี้เท่ากัน แสดงว่าแรงดันตรงนี้ ต้องหาจากสองตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน แรงดันตรงนี้ ก็คือแรงดันตรงนี้เท่ากันใช่ไหมตรงนี้ เลื่อนมาปุ๊บไม่มีกระแส ไหลผ่านแสดงว่าจุดนี้กับจุดนี้จุดเดียวกัน จุดเดียวกันแสดงว่าวัดคอมนี่หรือ แรงดันตรงนี้จะเท่ากับตรงนี้เลย ก็ได้แล้วก็ไปดูขั้วเอาเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่าค่อยๆพิจารณาไปทีนิดทีนิด อ่ะมาดูตรงนี้ดีกว่า เราจะหาแรงดันที่ตกค่อม ดี หนึ่ง ตรงนี้ ตรงนี้กี่โวลต์ วี ดี หนึ่ง เท่ากับ อ่ะ วี ดี หนึ่ง มันเป็น ซีเนอร์ไดโอดแสดงว่า แรงดันตกค่อมจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์ แรงดันที่แหล่งจ่าย กี่โวลต์เนี่ย สิบสอง โวลต์ ต่อมา เราจะหา วี ดี สอง แรงดันที่ตกค่อม ตรงนี้ ไม่มีกระแสไหลผ่านแสดงว่านิ้วลากมาเนี่ยลากมามันคือจุดเดียวกัน นะ แล้วสังเกตนะ มันคือแรงดันตรงนี้มันคือแรงดันที่แหล่งจ่ายก็คือกี่โวลต์สิบสองโวลต์ ต่อมา วี อาร์ หนึ่ง เราจะหาแรงดันที่ตกค่อม อาร์ หนึ่ง พี่จะวาดรูปใหม่ ก็คือตัดลูปหลังทิ้ง แล้วพี่จะให้กระแสน่ะวิ่งออกจากขั้วบวก มันจะได้ไม่สับสนกับเครื่องหมาย กระแสวิ่งออกจากขั้วบวกของแรงจ่าย พี่ให้เป็น I dash ทีนี้แรงดันในลูปเนี่ยรวมกันแล้วจะมีค่าเท่ากับศูนย์ กระแสวิ่งออกจากขั้วบวกวิ่งเข้าเป็นบวก วิ่งออกเป็นลบ วิ่งเข้าเป็นบวก วิ่งออกเป็นลบ แล้วก็มาวนลูป วิ่งเข้าเป็นบวก เราจะหา V อาร์ หนึ่ง ขั้วบวกขั้วลบ วิ่งเข้า วิ่งไปปุ๊บเข้าขั้วบวกก็เป็นบวก วี อาร์ หนึ่ง แล้วก็ไปเจอขั้ว ขั้วบวก ตรงนี้กี่โวลต์เนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์นะ ซิลิคอน ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์ วิ่งเข้าขั้วบวกก็เป็นบวก ศูนย์จุดเจ็ด วิ่งเข้าขั้วลบก็เป็นลบสิบสอง เท่ากับศูนย์ย้ายข้างให้เหลือแต่ วี อาร์ หนึ่ง ลบสิบสองย้ายมากลายเป็นบวกสิบสอง บวก ศูนย์จุดเจ็ด ย้ายมากลายเป็นลบ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็กดเครื่องคิดเลขมา วี อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด จุด สาม โวลต์ อันนี้คือ วี อาร์ หนึ่ง อันไหนที่เป็นคำตอบมั่งแล้วก็ชาร์ปไว้ อ่า ชาร์ปไว้ ชาร์ปไว้ ต่อมาเราจะไปหา วี อาร์ สอง วี อาร์ สอง เนี่ย ก็คือแรงดันที่ตกค่อม อาร์ สอง ตรงนี้ แล้วสังเกตตรงนี้ไม่มีกระแสไหลผ่าน กระแสเป็นศูนย์อะ แรงดันตรงนี้เท่ากับ I คูณอะไร I คูณ R แรงดันตรงนี้ V อะเท่ากับ I คูณ R I คือศูนย์อ่ะ I คือศูนย์ ไม่มีกระแสไหลผ่าน และไปคูณ R กระแสคือศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็มีค่าเท่ากับศูนย์ เลยได้ศูนย์โวลต์ ไม่มีกระแสไหลผ่าน แรงดันเป็นศูนย์ ต่อมาเราจะมาหา ไอ ที ไอ ที อยู่ข้างบน ไอ ที ไอ หนึ่ง ไอ ที กับ ไอ หนึ่ง มีค่าเท่ากัน สังเกตนะ กระแสที่เราสมมุติขึ้นมาตรงนี้ แต่ทิศทางกระแสที่เราสมมุติขึ้นมาตรงนี้ มันวิ่งสวนทางกับตรงนี้ แสดงว่าไอ้ค่าตรงนี้ที่เราสมมุติขึ้นมากับตรงนี้คำตอบมันจะได้เลขเดียวกัน แต่เครื่องหมายจะตรงข้าม เครื่องหมายจะตรงข้าม เพราะว่าวิ่งสวนทางกัน ทีนี้กระแสตรงนี้เราสามารถหาได้แล้ว เพราะว่าเหตุผล เพราะว่า กระแสที่ไหลผ่านตรงนี้ ตรงนี้นะ ไอ้ตรงเนี้ยเรารู้ V รู้ R กระแสที่ไหลผ่านตรงนี้กับตรงนี้ก็คือกระแสตัวเดียวกัน ซึ่งกระแสตรงนี้เราสามารถหาได้ เพราะว่าเรารู้ V รู้ R ถ้าเราได้กระแสตรงนี้ เราก็จะได้กระแสสองตัวนี้ เพราะว่ามันมีค่าทำไมกัน เท่ากัน วงจรอนุกรมกระแสเท่ากัน ไอ ที เท่ากับ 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 I เท่ากับ V ส่วน R V ตรงนี้ ดูนะ กระแสเนี่ยมันวิ่งเข้าขั้วอะไร ตรง วี อาร์ หนึ่ง มันวิ่งเข้าขั้วลบ ก็ต้องเป็นลบ วี อาร์ หนึ่ง V ส่วน R R ก็คือ สอง เค หรือส่วน อาร์ หนึ่ง ไปก่อน แล้วค่อยแทนค่า อ่า ลบ วี อาร์ หนึ่ง วี อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ดจุดสาม ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สอง เค หรือว่า สองพัน โอห์ม กดเครื่องคิดเลขมา ลบ สิบเอ็ดจุดสาม หาร สองพัน ได้ลบ ห้าจุดหกห้า คูณ สิบ กำลังลบสาม ก็คือมิลลิ มิลลิแอม อ่ะ กระแส หน่วยเป็นแอม ต่อมา ไอ หนึ่ง ไอ หนึ่ง ก็เท่ากับ ไอ ที พี่ก๊อปข้างบนมาเลย อีก ไอ หนึ่งก็คือ ไอ สอง ไอ สอง มีค่าเป็นศูนย์ กระแสไม่ไหลมาเพราะว่าวงจรมันขาด โอเค เรียบร้อย